ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องก็อยู่ที่บ้านนาเพกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้ก็พอดีว่ามาหาครอบครัวของแม่สาวดาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางอ่าบ่าวต้าเพิ่นพุ่นแหละอ่าได้มอบเงินมอบคำเนาะอ่าฝากมาให้กับบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะหามากันกับอันนาบ่คำแน่มื้อนี้ก็ได้
โดยพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดีบ่คำเนาะสบายดีสบายดีเป็นจังได๋ได้ถ่ายงานอยู่บ่มื้อนี้
ก็คือสิได้โจ้ก่อน
โจคนเป็นจะได้คือว่าโจ
ความจำบ่เพียงพอพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย้
<laughs> โอ โดยโดยโทรศัพท์บ่คำชื่อเท่าไหร่คือว่านั่นแหละอ่าประมาณเท่าไหร่บ่คำชื่อนะ
ก็ลืม
ลืมบ่ก็สิอยู่ในเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องก็สิอยู่ในอ่าประมาณ สี่พัน ปลายเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่ก็ความจำในนี้ก็อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับอ่ารุ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันก็เลยแบบว่าอ่าบ่คำเพิ่นก็
ถ่าย ถ่ายสองงานก็เต็มแล้ว
สองงานคำว่าเอาประมาณงานหนึ่งสิบเอ็ด อ่าเช้านาทีก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์บ่คำมันจะเป็นแบบนั้นมีแต่ว่าอดทนสู้ต่อไปก็เนาะบ่คำเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ไปบ่คำมาย่างไปเนาะ
โอเค
เลยก็มาน้ำหมู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่คำก็ได้เนาะอ่าเพราะว่าอ่าอยากมาเฮ็ดงานนํกันกับอ่าบ่จิตนี่แหละแต่ก็อ่าโทรศัพท์ก็ยังบ่น่าอ่าให้ความอันน่ะอำนวยความสะดวกปานใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ่าเล็กๆน้อยๆไปนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็คือสิอ่าในนี่เนาะพ่อพี่น้องอ่าหนทางนี่ก็เปื้อนนะพี่น้องเพราะว่า อ่าฝนตกเนาะยามฟ้ายามฝนก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องโดยโดยป้าตัวอยู่กันจังซี่นี่เนาะเป็นจังไหนเด้นี่เนาะโดยสบายดีเด้อเป็นจังไดนี่เข้าเดืองแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> จักตกมันเข้าบ่โอ้มาหาไม่เท่าหน้าเพิ่นว่ะโอ้จักตกมันเข้าพี่น้องเอ้ยก็อยู่ทางหน้าเพิ่นก็อ่าเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยใกล้สิพอแล้วทางนั้นก็ได้ว่ะ <laughs> โดยโดยป้าตัวโดยโดยโอ้ยตบใบตองนี่เฮ็ดจังไดนี่บ่ปาดทิ่มบ่นี่น่ะฮะ
มันเหี่ยวแล้วก็สิเคาะเอา
บ่โอ้ยแสดงว่ายัง
มามันหกหลายเดี๋ยวเคาะช้า
ยังยังสิใช้งานอยู่เบิ่งนี่เนาะ
แม่นน่ะ
โอ้กี่เดียวว่าเอาออกมาให้งัวให้อันน่ะมาสั่งกินนั่นเนาะพ่อพี่น้องพุ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทางพุ่นแหละเฮือนของแม่เฒ่าดาวเพิ่นพี่น้อง
มือชิบชีนี่ก็แม่นมือบุญได้
มือสิบสี่บ่โดยเอาบ่แสนสบายดี
โอ้ยสบายดี
เป็นจังไดเป็นจังไดนี่
อ๋อใส่ใส่หน้ากากในมื้อนี้เนาะ
โอ้บ่แสนคือบ่นอนพักผ่อนเป็นจังไดมื้อนี้
เป็นหวัดเนาะมื้อนี้
เป็นไข้เป็นหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แสนก็โอ้ยเป็นจังไดกินยาแล้วมื้อนี้
แม่น กินยาง่วงง่วงนอนอยู่หาก
โอ้เบิ่งเด้อครับรถเด้อ
มาเนาะ โดย
เอาจังไดก็คือเว้าเลยพี่น้องเนาะ
ก็เป็นอ่ากำลังเริ่มเป็นเมื่อวานนี้เนาะ
พักผ่อนหลายๆบ่แสนพักผ่อนหลายๆ
โด
อืม
เอาพอไปไล่อยู่นะว่าจิ
พอไปได้อยู่เนาะอ้าวเอาจังไดก็เศร้าไว้ๆบ่ซั่นเด้กินกินยานำเนาะ
แม่นแม่น โดยโดย
<laughs> เด้อเด้อเอ้ยเด้อสบายดี
อันนี้มือ
สบายดี
สบายดีจ้ะ
<laughs> โดยโดยโดยเป็นจังไดเศร้าเบิดเด้อบ่แม่เฒ่าบัดนี้
เออเช้าเล็กหน่อย
เศร้าเด็กน้อยคือบ่เศร้าหลายๆนี่
จังว่า
<laughs>
เมื่อบัดไปไปมามาอยู่ลูกอ่ะ
ไปไปมาๆบ่
อืม
อยู่กันสองคนนี่บ่บัดนี้
เอออยู่ แม่เพิ่นไปเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงควายบ่โอ้อยู่กันสองคนกับหลานนี่
เออ เออ
เป็นจังไดนี่กินข้าวกินน้ำได้กินข้าวเที่ยงนะ
กินแล้ว
ครับหยังมื้อนี่
เออกินกับเขียดใช่ไหมลูก
กินโอ้ยบ่เป็นแต่แซ่บแท้ผู้ใดเอามาฮะ
ชื่อจ้ะ
ซื้อบ่
ชื่ออันนี้
โอ้โดยโดย
เพิ่นมาขายจ้ะ
<laughs> โดยโดยกาแม่เฒ่าเอ้ยก็มาหาแม่เฒ่าด้าเพิ่นนี่แหละมานำเบาตาเพิ่นมานี่ก็ อ่าก็เลยเข้ามาทักทายสบายดีนำแม่เฒ่าเนาะอ่าถามไทยเบิ่งว่าเป็นจังไดเป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดว่าซั่นไข้นี่เด้
เจ้า เออไข่กับยังบ่ม่วนปานใดลูก
ยังบ่ม่วน
เออยัง
เอาตู้เปิดหมอดำมาใส่นั้นจังม่วน
ตู้แห้งแม่อยากให้
ฮะ
บ่อยากได้ยินอีก
อ้าวก็เดี๋ยวเบาได้พังหมอดำเรื่องแห่งดีมุกดีใจยังคิดว่าอยากให้
อยากให้และอุบอุบอิบ
โอ
นอนล้ีอยู่ผู้เดียวแหละ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องมักพังอยู่บ่ซั่นหมอดำ
เออ ฟังกะบ่บ่ฟังบ่ม่วนเดี๋ยวนี้
โอ้แต่
เด็กกี้จะไปทางใดอยากฟังลำเดี๋ยวนี้บ่อยากฟังลำ
โอ้ สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงปานใดนี่เนาะ
แม่น
เหมือนมันในกระตุนกระโตนี่เนาะ
ม่วนมาด
โอ้ยสิบ่ได้เอาตู้มาใกล้แล้วซะแบบนี้เนาะ
บ่ บ่ได้มีหยังมาใกล้แหละบาดนี้
โดยโดยโดยเอาเซาไวๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดย
อ่าทั้งลูกทั้งหลานก็สิได้อันน่ะเข้าไปหาทั้งอันน่ะแม่เฒ่าดาวเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้
เออเชิญ
แม่นแม่นแม่นเอาจังได
ไปตามเคยลูกเอ้ย
แม่นแม่นจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแม่เฒ่าเอ้ยเซาไวๆเนาะน้องหน้าคือกันเด้อ
สาธุ โดยไม่ล่ะ
โดยเนาะโอ
พวกไอ้ก็คือกันว่าฉันไม่ล่ะเอ้ยพวกไอ้ก็อยู่ดีไม่แห้ง
<laughs>
ชาติคนขึ้นแต่มรดกละจีก็ได้
โดยสาธุเนาะ
ไม่ได้ตกมรดกละจีก็ชุมอ้ายชาติขึ้นวิทย์พืช
<laughs> โอ
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ข้ามคูณมูลย่อจ้ะ
้ โดยพี่น้องทางน้องเพิ่นก็มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะดานมันก็มาบ่บัดนี้
สบายดี
โดยอ่ะสบายดีสบายดีโอ้ยหามาแต่ทางไหนน้องนี่ฮะ
มาแต่หน้าเลยจ้ะ
หามาแต่ทางหน้าเพิ่นบ่โอ้ไกลอยู่บ่จากหน้าไปนี่
โดยแม่น ก็บ่ไกลไปไหนจ้ะ
โอ้อันนี้บ่แม่นหาว่าดอกไม้ดอกไม้นั่น
เออดอกไม้เหี่ยว
โอ้ว้ายดอกไม้เหี่ยวสิได้นี่ก็เนาะน่ะ
ฉันก็มีแล้ว
งามก็งาม
ฉันก็มีแล้วผู้ตอม
โอ้ยมีอยู่ไปจักน้องแม่นบ่โบกแม่ตู้เพิ่นจักเนาะ
บ่มี
<laughs> โดยโดยเป็นจังได๋หนักบ่
ก็บ่นักเคยหาบแล้ว
โอ้
หาบที่แรกก็ว่านักอยู่
เคยหา โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มานี่บอกครับมานี่มานี่ มานี่เนาะเบิ่งบ่เชื่อดอกบ่เชื่อน้องดอกเบิ่งนี่เนาะพ่อพี่น้อง
อันนี้พุ่นของต้อนเพิ่นเอามาต้อนน้อง
จับดู จับดูเบิ่งเนาะ
ของอ้ายนั่น
สิขออนุญาตเบิ่งน้องๆเด้อแป๊บนึงเนาะ
ลองดู เคยหาอยู่บ่บ่จิตเคยหาอยู่
หามา บ่เคยพี่น้อง
บ่เคยบ่
หามาแต่ไกลไปซั่นเนาะพี่น้องโอ้
โอ้
โอ้ถือว่าเก่งเติบได้พี่น้องปอตัวจะรักน้องอันน่ะอยู่หน้าน่ะ
อ๋อ
จากหน้าอ่าไปนี่นะไกลเติบบ่ประมาณจำได้
โอ้ยกับบ่ไกลนะออกไปใกล้ตีนบ้านนี่นะใก้ล้ๆนี่
โอ โดยโดย นักอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ในประมาณอ่าฮอด
นี่ก็มาหาเบิ่งแน่ครับแต่ว่าผมดูหา
ฮะ หาใช่ว่าเอ้าใช่ว่าบ่ครับ
เฮ้ยจับเบิ่งชื่อเนาะ
เอาหนักเนาะพี่น้องหนักอยู่ไหนเห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง
ลองเบิ่ง
อืม กาสิอยู่ในประมาณ เอ่อได้แล้วสามสิบประมาณนั้นบ่น้องดูจังได๋หนักอยู่ไดเนาะ หนักอยู่พี่น้องอยู่บ่ฮอดห้าสิบเบิ่งเบิ่งนี่ก็ได้เนาะประมาณสี่สิบนี่แหละเบิ่งนี่ สี่สิบโลประมาณนี้พี่น้อง
สิบโลบ่
โอ้ถือว่าสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยมานี่มานี่มา เด้อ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 เอ้ยมามามานั่งโอ้ลมน้ำมะนาวแม่ตู้นี่นะอยู่ใกล้ๆกันกับแม่ตู้เด้อเนาะ
หาอยู่ใช้ก็ได้ลูกแม่พุทธิพุทธาน
โอ้ โดยโดย
อยู่ใช้ก็อยู่
บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แต่บ่มีตังนั่งเตียงเช้าเลยลูกล่ะ
โอ้เนาะ
เฉยๆ
เพิ่นก็มาอันน่ะอยู่มาแต่นาเนาะ
แม่
ก็คือทั้งน้องชื่อว่าจังไดก็น้อง
สุจู
น้องจูบ่
โดยแม่น้
โอ น้องจูก็ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงแม่นบ่
โดยแม่น
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
ร้านอาหาร
เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารบ่
โดย
โอ้เป็นจังไดแบบว่า มานี่คือออกเลยหรือว่ายังสิไปอยู่
ออกเลย
ออกเลยบ่เป็นจังไดคือออกเลย
โดย
แม่เพิ่นตู้โทรเอาตู้อันนี้เป็นนี่แหละเพิ่น
โอ
แม่ตู้เพิ่นบ่สบายเด้
้ โอ้ไม่เท่าบ่สบายก็เลยมาหาไม่เท่าเนาะ
โดยแม่น
โอ้ไปอยู่พุ่นน่ะเป็นจังไดน้องอันน่ะเงินดำเงินเดือนเป็นจังไดเดือนเท่าใดเดือนนี้
ก็พอเฮ็ดเดือนเดือนละล้าน
โอ้เดือนละล้านพี่น้องงานวันเฮากันแน่นี่แหละเนาะอ่าเพื่อสิหาได้พี่น้องเอ้ยเดือนละล้านนี่ก็ได้เนาะ หายากพี่น้องเอ้ยดีแล้วเนาะ ดีแล้วให้เอ้ยได้ซั่น
เอื้อยอยู่เวียง
โอ้ดอกไม้อีกดอกนึงได้ซั่นไหมครับ
ดอก
แม่น
ดอกหนึ่งก็พูดเลยลูกก็อยู่ห้านอาหารคือกัน
<laughs> ไปเฮ็ดบนเดียวกันบ่
บ่เฮ็ดคนละบ่อน
บ่
โอ้แต่ว่ายามมานากลางค่ำกลางคืนเด้มานอนนำกันแม่นบ่
บ่นอนไผนอนมันอยู่คนละหม้องนะ
อ้าว ไกลกันแม่นบ่
โดยแม่น
อ้าวน้องพ่อพี่น้อง
เงินล้านหนึ่งพอดีรถกินหมด
โอ้
ข้างมาอันเงินนั่น แสนหนึ่งสองแสน
โอ
บ่อำลูก
้ โดยโดย
ของไปเดือนเดียว
โดย อันเฮ็ดงานนี่เคยเฮ็ดงานอยู่บ่ไปเฮ็ดงานนี่
เคยอยู่
เคยอยู่บ่ไปตลอดแม่นบ่
โดยแม่นไปตลอด
อืม เบิดในเฮือนในชาตินี่แม่นอ่ามีจักคนหาเงินหาคำเนาะ
ทั้งสองคนเอื้อยน้องน่ะ
เธอสองคนไอ้น้องบ่โอ้อ่าเบิดจากนี้บัดนี้เนาะอ่าคันว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงนี่ยังสิไปอยู่บ่
โดย โดยไป
ยังสิไปอีกอยู่
โดย
เอ่อหากอ่าแบบว่า ครอบเพิ่นบ่หรือว่ายังสิแบบว่าไปหางานใหม่แบบนี้ยังสิไปบ่อนเก่าบ่
ไปหางานใหม่
อ่าเงินใหม่เนาะพ่อพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะกลับมานะพบมาพ่อเพิ่นแล้วเนาะก็คือทางด้านของแม่ตู้เองเนาะงามคือกันกับแม่เฒ่าเด้อเบิ่งนี่ก็ได้
โอ้ยลูกเอ้ยคันงามหมู่นั่นหมู่ยำหานปานเดียวได้เลยได้ลูกน้อง้ผู้หนึ่งสองอุ้ม
หืม โอ ย ยังยังเนาะ
อันนี้บ่มีนี่นะใช่
คงแต่ไอเอาเด้นี่น้องเอ้ยนี่ไอแอมก็มีแล้วเด้นี่กะ
โอ้ยลูกเอ้ยแล้วแหละ
<laughs> บอกได้แล้วเนาะแม่เฒ่านี่กะเนาะ
แล้วแหละลูกเอ้ย้
โอ
อันใดกับมันอันอันบ่พอหมดเหือนกะ
โอ้ย
มีแต่ผาลมทางในบ่มีชัย
โอ้บ่
และผู้บ่าวก็บ่มักบาดนี่และอีกก็บ่มีผู้จับบายนำ
โอ้คอนนี่เนาะพ่อพี่น้อง อืม
บ่มีน้องน้อยผู้เดียวอันนี้จับไถก็บ่ได้บายเล็กก็บ่เป็น
เพื่อนชานั่นเป็นแบบว่าบ่มีคือหมู่เลยแบบว่าย่านบ่มีผู้เอามาบ่มีคนมักคนหอมแม่นบ่
แม่น
โอ้คอนนี่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ก็โอ้เนาะพ่อพี่น้องก็คือสิแนวนี้แหละเบิ่งสิถามทางน้องเพิ่นแน่เนาะคอนแน่บ่น้องน่ะ โอ้คำคมก็ยับมาก็ได้เนาะ <laughs> ยับมาทางนี้ก็ได้เนาะสิถามเพิ่นอ่าเบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะฮะคือว่าแบบไปตลอดแท้ๆนะเนาะพ่อพี่น้องจุดประสงค์หลักๆนี่คือแม่นหยังก็น้องแบบว่าไปหาเงินหาคำมานี่แบบใด
ใจก็อยากได้เฮือนนี่แหละ
อยากได้เฮือนบ่เป้าหมายต่อไปคืออ่าอยากได้ชิ้นส่วนใดหั่นนะ
โดย มันก็หลายนะ
มันก็หลายมันยังหลายหลายส่ำใดเดี๋ยวนี้
แต่มันก็เว้าบ่ได้อะ
มันก็เว้าบ่ได้
แต่ว่ามันคิดตัวใดมันก็ยังบ่ทันได้ได้จักเทื่อนะแล้วมันบ่เป็นเว้า
โอ้คือคอนแท้นี่เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยคนไผบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ยถามไปถามมาก็ได้เนาะ ยับมายับมาพี่ก็ได้อ่ะยับมาพี่ก็ได้ โอ้โดยโดยโดย
นั่งน้ำอ้ายแน่ลูกเอ้ย
คนเนาะพี่น้อง
บางเทื่อว่าพ่อขวัญบ่อ่อนก็มี
มันควันว่ะ
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยก็
ไอ้ที่กระทายเพิ่นเบิ่งแน่เฮือนซานน่ะมาเลย
โดยอ้าวแป๊บนึงเนาะถามน้องเพิ่นก่อนได้อซะเนาะบ่เซน
เพิ่นเพิ่นไล่ผาใหม่ก็มีเนาะ
แม่นถามน้องเพิ่นก่อนหั้นนะเพราะว่าอ่าหลายสิ่งในแนวเพิ่นว่าอีหยังแบบว่าคือว่าเว้าบ่ได้มันเป็นจังได
อยากได้ห้องน้ำแน่แล้วก็อยากได้น้ำนำหั่นน่ะ
เอาน้ำไปเลย
น้ำยังบ่ทันมี
อยากได้น้ำใด
น้ำใดก็ยังบ่ทันมีบ่เป้าหมายแบบนี้แม่นบ่
โดย โดยแม่น
โอ้มีอันน่ะห้องน้ำเนาะอ่าแล้วก็ อันน่ะ อ่าใดแน่เนาะ
โดย
เอาน้ำใช้สนามเดี๋ยวนี้
ไปตั้งอยู่สร้างแล้ว
โอ้หาบ่น้องบ่เป็นคนหา
โดยแม่น
โอ้บัดนี้เรื่องขึ้นซ่านด้านเป็นได้สิบัดนี้จะได้ส่วนไหนก่อน
อยากได้เทิงก่อนอยากได้ฟ้าก่อน
ฝาบ่
โดย
โอ้ผ้าเป็นหรือว่าผ้าไม้กระจาด
ฟ้าแป้น
ผ้าเป็น <laughs> ผ้าไม้กระจาดเป็นจังไดยังบ่มักบ่ได้จังได
ก็มักอยู่แต่ว่ามันใส่มันใส่ได้ก็บ่โดนนะ
โอ้เอาบอลมันแน่นอนเนาะบ่
โดยแม่น้
โอ แต่ว่าอยู่เทิงเฮือนนี่เป็นจังไดน้องแบบว่าเฮือนนี่ อัน มีเป็นเบิดบ่แต่ละข้างยังแบบว่า
ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีจังอันได้แม่นบ่
โดยแม่น้
โอ น้องพ่อพี่น้อง ก็คือสิแนวนี้แหละอ่า ไปหาเงินหาคำเนาะอ่าก็เบิดทั้งเอื้อยทั้งอันน่ะน้องเนาะไปก็หาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวในครัวนี่แหละเนาะ
โดย
ได้ยังในปีนี้
ปีนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
ยังบ่ทันได้หยังเลย
ยังบ่ทันได้หยังบ่
ไอ้ทอกันได้ไกล
โอ้ได้เท่าบันไดอันนี้บ่โอ้พี่น้องเอ้ยก็แนวนี้นี่เนาะอ่าปัญหา
โดย
ร้านข้าวชามแชนผู้ไหนลูกเอ้ยนะ
โอ้ซอยกันเฮ็ดซอยกันหาพี่น้อง
แม่น
โอ้เนาะพ่อพี่น้องก็แนวนี้แหละ
ครับนี่แหละลูกเอ้ย
ฮะ
ผากระแตะนี่แหละ
พาไม้กระจาดนั่นบ่
แม่น
ได้ได้ของฝากจากแม่ตู้เพิ่น
เลยอยากได้ตัวเทพทอนเลย
บ่
โอ
บ่พอ้ เล่นเชลดทันหลายกว่า
ขนมอ่าขนมเด็ก
เล่นใช้รถแบบใดน้อง
บีหลด
โอ
จักห้ลด
อ่าสบายดีตู้เด้งเด้
อันใดอันใดกับเครื่อง
โดย
อ
เครื่องแข็งอยู่
โดยโดย
เออสบายดี
น้ำหลด
โอ้
อ้าย
อ่าบ่าวตาเพิ่นก็มานำ
โอมาแล้วบ่บัดนี้
โดยมาแล้ว
เนาะอ้าวสบายดีสบายดีบ่าวตาคือกันเด้อ
เอ่ออันนี้บ่หลานชาวนั่น
แม่น
โดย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 
โอ้มาแล้วเนาะ
ผู้น้อย
ผู้น้อยบ่
แม่น
เอ่อชื่อชื่อจังใดก็บ่าวลืมไปได้นี่
อ่านำบ่าวตาเพิ่น
ชื่อจู
เออชื่อน้องจูอันหาพื้นบ่น่ะ
ชื่อจู แม่นแม่นแม่น
โดยแม่น
ลองมึงดูเนาะบ่จักคือเป็นซั่น
เอาลองนี่เด้บ่าวตาน่ะเนาะนักมานักผมกินนี่ก็ได้เอาลองก็ลองซะ
บ่ บ่ต้ายังบ่ทันเห็นเลย เนาะเห็นแต่บ่จิตพ่อแม่พี่น้อง
เอา อืมบ่จิกก็อาหาบไปได้บ่าวตาเอ้ย
หาบเลยบ่เป็นจังใด
นักอยู่เด้ ประมาณสี่สิบโลนี่แหละเนาะประมาณสี่สิบหรือว่าสามสิบโลนี่แหละ
นักบ่ อ๋อเอ้าเนาะบ่ทาง บ่ได้เห็นแบบซี่มาแต่โดนเลยได้พี่น้อง
โอ้ลองลองลองเนาะพี่น้องเนาะอึ๊บ โอ้เพิ่นหามาแต่หน้าบ่ตาเอ้ย
เดี๋ยวนะไก่บ่ปุ้ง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 
<laughs> หามาก็นักแล้วเนาะจังสิหาอีก
อ่า
ให้เป็นคนเฮ็ดซะน้องฮะ
วันนี้แล้วลูกเอ้ยบ่ได้ผัวนำหมู่เพราะน้ำถูก
บ่
ฮะ
หลายกว่า
โอ้ยอย่า
บ่
บ่าหาบมือหิว
สิเว้า โดอย่าสิเว้าซั่นเถาะมันฮอดยามได้มันก็ได้
อืมแม่นแม่นแม่น
อู้ยแล้วแล้วลูกไอ้เฒ่าเลยฮะ
จ้าจ้าเอ้าลูกก็ อาสิจบคลิปแล้วครับมาลามาครอบแล้วเนาะน้อยๆเชียว
โอ้โดยโดย โดยก็เป็นจังได๋น้องอันที่ว่า
แล้วจะเอามาให้ เอ้ย
อ่าพัดอยู่แบบนี้คือน้องเป็นคนเฮ็ดเองบ่หรือจังไดนี่
โดยแม่นเฮ็ดเอง
โอ
เฮ็ดเองหม้ดทุกอย่าง
ขนมเด็กลอง
อ่าคืออยู่หน้านี่ใกล้ป่าแม่นบ่
โดยแม่น
อ๋อพันพื้นเนาะ อ๋อมาดังอันนี้คือมาจุแม่นบ่เนาะมาจุแบบว่ามาดังพื้นดังไผหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแม่นบ่
โดย โดย
โอ้แต่ว่าอยู่อ่ามาแรงนอนเฮือนนอนซานกับแม่ตู้สามคนอ่าสามคนนี่บ่อยู่เฮือนนี่
บ่พ่อแม่เด้
โอ
พ่อแม่อยู่นาเพิ่นก็มาเด้
้ โอ้พ่อกับแม่เพิ่นก็มานำพี่น้องเอ้ย
นี่นั่นเอากกที่บ่อยาก
โดย
โดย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 
ให้ออก ทักบ้านอีกนี่ลูกอยากให้เกี่ยวเข่าอีหยังซอยแม่แล้วหม้ด
ฮะ โอ
ยังไปอีก
แม่นแม่นแม่นเนาะ
เออไปเลยเดือนเดียวกลับมา
เออ
มากลับไปเลยพอดีเงินดินหลุด
โอ
แล้วบ่มีหยังเลย
้ จ้างขับรถกับเพลงบ่น้องไปจากอ่าเวียงนี่บ่เคยไปจักเทื่อเด้นี่
จ้างค่ารถไปก็แสนแปดสิบ
แสนแปดเพิ่นบ่จ้างนะโอ
โดย
้
กินดิ
แสนแปดสิบพันเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือทางน้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่โดนเต็มเลยล่ะบ่
โดย
โดนแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็หลายเดือนแล้วเนาะแต่ก็พอได้ซื้อได้สอยแม่นบ่หนึ่งเงินหนึ่งคำเนาะ
โดยแม่น
โอ้ใครกลัวเฮาอยู่ละล่าแม่นบ่โอ้ <laughs> โดยโดย ก็คือสิแนวนี้เด้อซะเนาะแม่เฒ่า
โดย
แม่นเดี๋ยวทางลูกน่ะสิได้อันน่ะเบิ่งเป็นจังไดเฮือนซานนั้นเป็นคือว่าบ่ใช่เจ้าของแท้ๆว่าบ่มีจังซั่นจังที่ เฮือนซานหลังบักใหญ่หนึ่งได้นี่เบิ่งก่อนเป็นจังไดนี่ขออนุญาตถ่ายได้บ่
เอาแม่ลูก
เเอาบ่
เอาแม่
ให้ลูกเอาเฮือนนี่
เออทายเอาแม่
โอ้โอ้ให้ทายซะเนาะ
แม่น
โอ้ให้ทายเอาเฮือนเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวว่าให้บ่จิตเอาเฮือนนะ
เออ อาทายเอาลูกไอ้หมักให้ม่ใส่ขมมาเลย
โอ โอ้
ว่าพื้นทางนี้กับผาไม้แนวหนึ่ง
โอ้
ทางนี้ผาไม้แนวหนึ่ง
บ่คือกันบ่
ทางหน้าแนวหนึ่ง
โอ้ยน้องพ่อพี่น้อง
สามจังหวะ
เป็นจังใดเนาะเดี๋ยวทางบ่จิตสิได้ถามอ่าอ่าสิได้ทายเนาะ
อ่า
ไม่ไผบ้านพี่น้องเพิ่นว่า
อุ้ยถ้าเชนบ่ปากมันนี่บ่ม่วนเด้
อ่า
ปากไม่ตู้เพิ่นได้บ่เด้อ
อ้าว
น่าจะให้บ่แซนเพิ่นปากบ่เด้อ
เป็น เป็นวัดไปเฉยไปนี่นะ
บ่เห็นเพิ่นบ่สบายอยู่นะไม่เท่ามานี่
วันนี้แหละแม่กะ
แม่นแม่นแม่น
พืชข้อพืชหยังอยู่
แม่นแม่นเป็นอ่าพาอ่าพาไม้ไผบ้านเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบัดนี้ก็จะเป็นอ่าพาไม้กระจาดพี่น้องเพิ่นว่าอยู่ข้างนั้นบัดไม้แบบนึงเพิ่นว่า
สบายดีบ่แซนเงียนหยังนะ
อ่า อยู่ข้างนี้บัดไม้แบบนึงเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง โอ้โดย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  กะเฮือนของเพิ่นนี่ก็สูงพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็คือว่าแหละ อ่าเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิ่นเนาะสองคนพี่น้องที่ว่า
ว่าผู้ใด ผู้ใดมาตกพกพ้องกะ
อ่าได้
ช่วยนั่งจูเนี่ยเด้อ
อ่า เข้ามาถามไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
พาแขกช่วยนั่งจูเนี่ยเด้อ
โดยโดยโดย โดยโดย
มาทำกันอาทีคนเจ้าเลย
โดยเนาะพ่อพี่น้องเนาะทั้งบ่จิกก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าเฮือนชานของแม่เฒ่าก็ดังใหญ่ดังสูงเด้อแม่เฒ่าเด้อเนาะ โอ
เลย้
ก็ยังแต่ขาดแต่ว่าคือทั้งน้องอ่าเว้าเนี่ยน้องๆเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าทางอันน่ะเอื้อยกับน้องเองเนี่ยเนาะอ่าเป็นผู้หาเงินหาคำเนาะ
โดย
อ่าว่าแล้วก็อยากกันน่ะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะว่าแล้วก็อยากได้แป้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยแม่น
พอได้แบบว่าอ่าเวลาฝนตกเป็นจังไดก็ เปียกอยู่บ่
โดย
เปียกเบิด
เปียกหมดเลย
โอ้พากันนอนอยู่เทิงเฮือนเบิดสุขุสุคนแล้วว่ะ
โดยแม่น
โอ้ ช่วงนี้อ่าช่วงยามฟ้ายามฝนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เลย
โอ้โดยโดยโดยเอ้าจังใดก็คือว่าได้อแม่เฒ่าเด้อ อ่าน้องๆเนาะก็คือตอนนี้ก็ทางอนาบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวอ่าไปเฮือนของแม่เฒ่าดาวเนาะ
โดย โดย
แม่นก็สำหรับอนาคลิปคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตก็ได้อ่าพาพ่อแม่พี่น้องมาโอ้มาดมนำมานาครอบครัวของแม่เฒ่าเนาะอ่าว่าแล้วก็อ่าเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นแม่นแม่นเอาจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็เศร้าไปไวเนาะแม่นแล้วก็ทั้งน้องก็คือกันเด้อน้องเด้ออ่าตั้งใจอันน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
สาธุ ชุมลูกนี่ก็คือกันให้อยู่ดีไม่แหงชุมลูกนี่ได้เฉิดชานคนขึ้นแต่มรดกละจี
แม่นแม่น โดย แม่นบ่โอ้สาธุจ้ะเนาะแม่เฒ่า
ดีที่สุดลูกล่ะ
โอ
ให้ค้ำให้คุณ
้ โดยโดยโดย
แม่ดาวนี่ตกมรดกทั้งเป็นลูกมาเฉิดชานขึ้นวิทย์ปุด
โอ้ โดยโดยโดยอ่ะซะเนาะโดยโดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องอ่าน้องจูบ่
วิทย์แล้ว
โดยแม่น
น้องจูเนาะแล้วก็กับเอื้อยเนาะ
โดย
อ่าเอื้อยเพิ่นก็ประมาณจักปีละ
ซาว
ประมาณยี่สิบหรือว่ายี่สิบพี่น้องทั้งน้องจักปีก็
สิบเก้า
สิบเก้าพี่น้องเอ้ยจังใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเด้อเนาะอ่ามีโอกาสอ่าทางบ่จิตหรือว่าทางทีมงานคันว่ามีโอกาสได้มาหาแม่เฒ่าดาวก็สิได้เข้ามาทักทายสบายดีเยี่ยมยามถามไทยคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอให้แม่เฒ่าได้กับน้องได้กับครอบครัวอยู่ดีมีเฮงเนาะโอเคอ่ะสบายดีนะน้องหลาสบายดี แม่เฒ่าสบายดี
สบายดีลูกหลาอันยกมือใช้อ้ายดูลูก
สบายดีอ่ะสบายดีน้องนะ สบายดี โอเคเนาะพ่อพี่น้อง
ข้ามคูณไหมลูก
<laughs> ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะทางบ่จิตก็สิได้ไปหาทางอ่าแม่เฒ่าดาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขออ่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวทางบ่จิตก็สิได้มาเยี่ยมยามถามไทยทางอ่า
ยาว
อ่าครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะหาบ่จิตก็อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย